สวัสดีจ้ามื้อนี้เมนูวันหยุดเด้อจ้าวันเสาร์เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนสบายๆเด้อจ้าเนยก็เลยนี่ จะทำเมนูไข่ตุ๋นเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่มีไข่เด้อจ้าเนยจ้าก็จะใส่ไข่ ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีพริกขี้หนูหั่น ใบผักชีแล้วก็ใส่มะเขือเทศนำน้อยหนึ่งเป็นผักให้เพิ่นเด้อจ้าเดี๋ยวเรามาติดตามวิธีทำกันเลยเด้อจ้าเฮ็ดไข่เจียวจั่งใดให้มันฟูเด้อจ้า เมนูง่ายๆแต่ก็อร่อยเด้อจ้ากินกับพริกน้ำปลาแซ่บๆเนาะจ้า อันนี้ก็คือไข่เดี๋ยวเนยจะตีไข่อันนี้ให้มันละเอียดเด้อจ้ะแล้วเนยก็จะใส่เครื่องลงไปเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือตีละเอียดแล้วแล้วเนยก็ใส่เครื่องลงไปเด้อจ้ะนี่ แล้วเราก็ตีเข้าไปอีกรอบหนึ่ง มีมะเขือเทศมีใบผักชีแล้วก็พริกขี้หนูหั่นนะจ้ะเพิ่มความเผ็ดแหน่จักหน่อย แล้วเนยก็สิเอาไข่ตีลงไปอีกเป็นหน่วยแล้วเนยบ่ตีเด้อจ้ะให้มันเป็นไข่แดงอยู่ในไอ้ไข่ตุ๋นของเราเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องเลยเด้อจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาวของเราลงไปเลยเด้อจ้ะ หน่อยหนึ่ง แค่นี้ก็แซ่บแล้วละจ้ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราเบิ่ง ไข่ตุ๋นของเราเดี๋ยวเราตีไข่สองฟองลงไปอีกเลยเด้อจ้ะแบบบ่ต้องคนให้มันละเอียด เอาเลยเด้อจ้าเดี๋ยวเราตีไข่สองฟองลงไปแล้วเราบ่ต้องตีให้มันแตกเลยจ้ะ แล้วแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเราเอาไข่ตุ๋นของเราไปนึ่งอันนี้ก็คือไข่เป็ดที่เนยตีลงไปอันนี้เนยจะบ่เฮ็ดให้มันแตกเลยจ้ะเนยตีไปอยู่สองสามฟองเลยจ้ะนี่ ให้ไข่แดงมันยังสวยอยู่นี่แล้วเวลามันนึ่งไปแล้วมันจะเป็นไข่แดงในไข่ตุ๋นเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยจ้า เนี่ยจ้าไข่ตุ๋นของเราเริ่มอันนี้แล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเราอันนี้ให้มันอีกจักหน่อยให้มันฟูขึ้นมากกว่านี้อีกจักหน่อยเด้อจ้าเราค่อยสิอันนี้ เดี๋ยวมากินไข่ตุ๋นแซ่บๆนำกันเด้อจ้ามื้อนี้อย่าลืมกดติดตามในหลากสไตล์บ้านๆนำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อเดี๋ยวถ้าเบิ่งไข่ตุ๋นของเราร้อนๆเลยเด้อจ้ามื้อนี้กินกับพริกน้ำปลานะจ้า ใกล้จะสุกแล้วเด้อจ้า เสร็จแล้วเด้อจ้าไข่ตุ๋นของเรามากินไข่ตุ๋นยามมื้อเช้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้าอาหารเช้ามื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้าวันหยุด มากินไข่ตุ๋นร้อนๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเนี่ยแล้วแล้วเด้อจ้า อุ้ยควรขึ้น ฝากกดติดตามให้ในหลากสไตล์บ้านๆนำเด้อจ้ามากินไข่ตุ๋นแซ่บๆนำกันเด้อจ้านี่แล้วแล้ว